สวัสดีครับคุณผู้ชม เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วสำหรับรถเทรลเลอร์นะ มาสักทีบอกเลยว่าเทรลเลอร์นี้เหมาลำ เพราะว่าบนโชว์รูม <laughs> ไม่มีรถ รถหมดขายหมดเลยเดือนที่แล้วแหมจะบอกว่าขายดีก็เดี๋ยวก็จะหาว่าคุย <laughs> นะ มาแล้ว ห้าคัน ลงหมดไหม เดี๋ยวต้องถามพี่คนส่งดู นี่เทรลเลอร์ของบริษัทนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ปกติอ่าของเราจะเห็นกันเยอะๆก็สีน้ำตาลของซีว่าเนาะ นี่เหมาลำครับเหมาลำไปแล้ว ตัว เอส เยอะมาก ตัว เอส เยอะ ตัว เอส สี่คันเลยอะแต่ไม่รู้เกียร์อะไรเครื่องอะไร ลงหมดเลยไหมครับพี่ ลงหมดเลยไหมครับ หมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกัน บริษัทอะไรอะ เอ็น วาย เค Auto Logistics นะ คันแรกมาแล้วคุณผู้ชม เกรด แอล ดี เอ นี่สีเทาโอเพกลงมาแล้วเป็นไง ล้อแม็กสวยไหม แม็กใบพัดหกก้าน นี่ ถ้าแม็กแต่งเป็นใบพัดเจ็ดก้าน แต่อันนี้แม็กเดิมๆใบพัดหกก้าน <laughs> นะครับเราก็มีชื่อนะ เออ เดี๋ยวดูเกียร์อะไร เกียร์ธรรมดา นี่ เจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะครับ เกียร์ธรรมดา เจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะสำหรับคันนี้ นี่ ถามเมื่อกี้ถามพี่เขาละของเราลงหมดเลยนะห้าคันลงหมดเลยนะ นี่หนึ่งคันลงไปแล้วนะแคป แอล ดี เอ ยกสูง นี่ครับ ต่อไปก็เป็น Space Cab เหมือนกัน ซึ่งเทรลเลอร์เนี้ย ตัว Cab S เนี่ยมาเยอะ แล้วก็มาครบทุกสีด้วย นี่ก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะครับ สีขาวอยู่ข้างบนสองคัน แล้วก็สีเทาโอเพกอยู่ข้างล่าง นี่มาแล้ว ขับลงแบบเซียนมาก <laughs> นะ ขับลงเซียนมาก ลงตรงๆตามเส้น นี่เขาก็จะมีเส้นอยู่ สมมุติวันหนึ่งรถกระบะเราเนาะ มันขยายไซส์ฐานล้อกว้างกว่านี้แล้วเทรลเลอร์จะขนกันยังไงเนี่ย หรือว่าต้องขายขยายเทรลเลอร์ตามแล้วเนาะ นี่ มาเลยครับ ช่วงนี้ใครอยากเข้ามาดูรถเราเติมรถแล้ว นี่ขนาดพวกไฟเลี้ยวไฟเบรกนะ ยุคใหม่นี่เขาก็ใช้เป็น แอล อี ดี หมดเลย คุณผู้ชมเห็นไหม มันแบบมันสว่างแล้วมันเห็นชัด หลอด แอล อี ดี นะ แต่อันนี้หลอดขาด <laughs> หลอดขาดไปสามหลอดแล้ว แอล อี ดี จบที่นี่แล้วก็น่าจะเอาคันนี้ลงก่อนนะครับ คันนี้ลงก่อนแล้วก็เขาจะขยับหัวตัวเนี้ย หางมันดิ ไม่ใช่หัวหางเนาะ ต่ำลงมาแล้วก็ขับลง เทรลเลอร์คันนี้เหมือนคันยาวใหญ่ด้วยนะ ถ้าคันนี้ขนผมว่าน่าจะได้ประมาณแปดคันนะ ใหญ่อยู่ครับคันนี้ มาสีเทาแลมโบ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นี่แล้วก็เหลือข้างบนอีกสองคัน ที่เป็นสีขาว ผมว่าน่าจะเกียร์ธรรมดาหมดอะเพราะว่าดูจากการตัดรถ มาถ้าสมมติพวกเนี้ยส่วนใหญ่หลายคันยังไม่มีเจ้าของนะคุณผู้ชมใครหารถอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแคป S หรืออะไรก็แล้วแต่นะมาสอบถามได้นะเพราะว่าหลายคันยังไม่มีเจ้าของเราตัดมาโชว์ตัดมาสต็อกเอาไว้เผื่อท่านใดหารถอยู่มาจะได้ซื้อเลย นะ นี่ ห้าคัน ที่ลงมาเทรลเลอร์นี้นะครับ ตัวสูงก็ได้ตัวสูงก็ขับดีตัวเตี้ยก็ขึ้นสะดวกนะต้องบอกว่ารถตัวสูงตัวเตี้ยมีแบบว่าอะไรอะมีความแบบพิเศษต่างกันตัวสูงอาจจะได้ในเรื่องของความสูง นะดูสง่า นะเวลาเข้าไร่ไม่ติดใต้ท้องอะไรเพราะว่าช่วงล่างสูงกว่าอ่ะอันนี้ก็มีส่วนแต่ว่าตัวเตี้ยก็ ขึ้นง่ายลงสะดวกสำหรับ อ่า การเอาไปแต่งก็ทำได้ง่ายนะครับนี่ อันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะ แต่ถ้าเอาสีบอลหรือสีเทาก็จะเป็น หกแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ ส่วนสีเออส่วนแคปยกสูงนี้ก็ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน นะถ้าเกิดเอาสีเทาสีบรอนซ์หรือสีดำนะก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน เป็น เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับคุณผู้ชมนะ ก็ยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้นะมีโปรโมชั่นทุกคัน ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยฟรีอุปกรณ์ตกแต่ง ชุดแต่งทำให้ได้หมดแต่งออฟโรดแต่งซิ่ง อ่า อะไรก็ได้มาแต่งให้ได้หมด นะครับนะ นี่แหละก็ เจอกันเทรลเลอร์แรกของเดือน นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะก็เดี๋ยวเทรลเลอร์ต่อๆไปก็ค่อยๆทยอยมาเพราะว่าต้องบอกว่ารถหมดโชว์รูมจริงๆเหมือนที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะว่าบนโชว์รูมก็ไม่มีรถเลยเพราะว่ารถหมดไปตั้งแต่เดือนที่แล้วที่เราขายออกนะ ขายดีไหม <laughs> นะขายดี ขายดีเกินอะไรประมาณนี้ปะ นะครับนะ ไปละผมอาจจะวันนี้ดูพาไม่หมดทุกคันนะก็เป็นว่าเดี๋ยวไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนพอดีเมื่อกี้เราพอวอมาแล้วว่าลูกค้ามาดูรถเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ